การทดสอบครั้งสุดท้ายได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หากคุณสัมผัส เหล่าผู้ทรงแสงสว่าง จงเตรียมพร้อมเป็นผู้นำทาง เป็นแสงนำส่อง และเป็นแบบอย่าง ให้แก่มวลมนุษย์ คลื่นยักษ์แห่งแสงสว่างครั้งต่อไป จะปลดเปลื้องความทุกข์ทั้งมวลออกจากโลก นี่หมายความว่า ความเจ็บปวดจากอดีต จะได้รับการปลดปล่อย แต่มัน จะเจ็บปวดมากสำหรับผู้ที่ไม่ได้เตรียมตัว ความเจ็บปวด จะถูกปลดปล่อยจากร่างกายของเรา การยกระดับ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และอย่างที่คุณรู้อยู่ว่าโลกกำลัง ยกระดับจากมิติที่สามสู่มิติที่ห้า เพื่อทำการยกระดับนี้ จึงมีความจำเป็น ต้องเคลื่อนออกจากอัตตา สิ่งยึดติด ความเชื่อเสียใจ ผิดหวัง และอื่นๆซึ่งล้วนเป็นลักษณะของการสั่นสะเทือนต่ำ ความรู้สึกที่ถูกเก็บกดทั้งหมด จะได้รับการปลดปล่อยในตอนนี้ ไกอา เทพีแห่งโลก จะได้รับการอภัยโทษ สำหรับความทุกข์ทั้งหมดที่เราได้ก่อไว้บนโลกใบนี้ เราผู้ทรงแสงสว่าง ท่านทั้งหลาย ถูกขอให้มุ่งมั่นฝึกฝน นำความรู้ทั้งหมดที่ได้รับมา ใช้จริง จงจำไว้ว่าภารกิจคือ การมอบแสงแห่งรัก ให้กับเพื่อนมนุษย์ เป็นผู้นำทางแห่งรักและการให้อภัย เป็นสะพานเชื่อมไปสู่บ่อเกิด จงจำไว้ว่าท่านคือตัวอย่างที่มีชีวิต ท่านต้องดึงพลังของท่าน ออกมาเพื่อเป็นเสาหลักแห่งแสงสว่าง จงเรียนรู้วิถีแห่งความรักและการให้อภัย มวลมนุษย์ตื่นขึ้นแล้ว ช่วงเริ่มต้น จุดเริ่มต้นการชำระล้างมนุษย์ การชำระล้างความมืด และมันได้กลายเป็นการเริ่มต้นของการทดสอบครั้งสุดท้าย ทุกสิ่งจะเกิดขึ้น ขึ้นอยู่กับระดับการรู้แจ้งและระดับการเตรียมพร้อมของท่าน นั่นหมายถึงตัวท่านเอง ระดับจิตวิญญาณของท่าน และงานที่ท่านได้ทำมาตลอดหลายปี จะช่วยให้ท่านเข้าใจกระบวนการนี้ อย่างไรก็ตาม หากท่านไม่ทำอะไรเลย กระบวนการของท่านจะซับซ้อน เพราะท่านจะไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ผู้ที่เตรียมพร้อมจะเห็นการปรากฏของพระบิดาเจ้าและพระมารดาทั่วทั้งโลก ผู้ที่ไม่ได้เตรียมพร้อมจะเห็นโศกนาฏกรรมและความทุกข์ทรมาน ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับระดับจิตสำนึก ในฐานะผู้สร้าง เราแต่ละคนจะสร้างนรกหรือสวรรค์ของตัวเอง ขึ้นอยู่กับระดับการรู้แจ้งในเชิงวิวัฒนาการของเรา นี่คือสิ่งที่ขอให้ทำ ลุกขึ้น ตื่นขึ้น ลุกขึ้น และส่องแสง สวมชุดขาว เพื่อแยกตัวออกจากสถานการณ์ โปรดจำไว้ มีอาจารย์หลายท่านที่เผยแพร่คำสอนตน และพวกเขาทั้งหมดถูกเยาะเย้ย และถูกตัดขาด เพราะบอกความจริง อาจารย์คนสุดท้ายถูกตรึงกางเขน และพวกเขาทุกคนสอนเสมอว่า รักและการให้อภัย คือหนทางกลับบ้าน และนั่นคือสิ่งเดียวที่สำคัญอย่างแท้จริง ขอให้การจากไปนี้เป็นการเดินทางสู่อิสรภาพและแสงสว่าง ขอการตื่นรู้สู่อิสรภาพจงบังเกิด แสงสว่าง ความรัก สันติภาพ การให้อภัย อิสรภาพ และความอ่อนน้อมถ่อมตน จงมีแด่มวลมนุษย์ แสงสว่างอยู่กับสิทธาล่า ขอบพระคุณ ผู้เขียนนิรนาม ด้วยความรักและแสงสว่าง มิเชล ไพรซ์